สวัสดีค่ะทุกคนจากชั่วโมงที่แล้วสืบเนื่องจากชั่วโมงที่แล้ว คุณครูให้นักเรียนไปสืบค้นนะคะ และก็ไปศึกษาเรื่องพืช นักเรียนจำได้ไหม พืชมีส่วนประกอบอะไรบ้างอ้าวยกตัวอย่าง มีอะไรบ้าง เมล็ดเมล็ดแล้วมีอะไร ลำต้นรากใบ อ่าผล กิ่งก้าน อันนี้คือเป็นส่วนประกอบของพืชที่นักเรียนเรียนไปแล้วใช่ไหมคะอ่าทีนี้คุณครูมีรูปภาพมาให้นักเรียนดู ว่านักเรียนจะรู้จักภาพพืชตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้นักเรียนศึกษาไหมนะคะ นักเรียนตั้งใจดูนะลูกอ่า ภาพแรก อ่าภาพอะไร มะเก่งมากมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศมะเขือเทศที่คุณครูมาให้ดูมีผลสีอะไรคะ ที่สุกจะเป็นสีแดง อันนี้จะเป็นสี เก่งมากนะคะ อันนี้คือมะเขือเทศนะคะอ่าต่อไปอ่าบ้านใครมี โอ้ยบ้านนะคะในบ้านใครมีมะม่วงบ้าง อ่า มะม่วงมีผลด้วยนะคะอ่าต่อไปยังไม่หมดเลยภาพคุณครูมีเยอะแยะเลย อันนี้อะไรลูก มะพร้าวมะพร้าวนะคะ ผลมะพร้าวเต็มเลยนะอ่าต่อไปต่อไปอุ้ยอันนี้ต้นอะไรนักเรียนรู้จักไหมนี่ อ่าต้นข้าวข้าวอะไรที่มีฝักให้นักเรียนกินด้วย ต้นข้าวโพดเก่งมากเลยนะคะ ข้าวโพดต้นเล็กมันนะคะ ต้นอ่อนอ่าอันนี้สวยงามมากเลยต้นอะไรลูก อ่ามีดอกสวยมากเลยสีแดงอ่ะ อันนี้อันต้นอะไรลูก ถั่วงอก ไหนใครเคยกินต้นถั่วงอก อ่ะไหนใครเคยเพาะต้นถั่วงอก อุ้ยเก่งมากเลย เคยเพาะต้นถั่วงอกด้วยนะคะ ทีนี้คุณครูมีอีกหนึ่งต้นให้นักเรียนดู อันนี้ต้นอะไรคะวะ นักเรียนตอบคุณครูได้ว่าต้น ทานตะวันมีดอกสี อ่าเราจะ ปลูกต้นทานตะวันเราต้องใช้อะไรเป็น เราต้องใช้ส่วนไหนของทานตะวันมาทำการปลูกอ่าเมล็ดไหนใครอยากศึกษาวิธีการงอกของต้นทานตะวัน อ่ะพุทธิชาติสงสัยอะไรลูก
สงสัยดอกทานตะวันมันเกิดขึ้นจากอะไรครับ
เออเก่งมากเลย
ครูคะ
อ่ามีอะไรลูก
หนูอยากปลูกต้นทานตะวันค่ะ
อุ้ยทำไมถึงอยากปลูกต้นทานตะวันคะ
หนูเคยกินต้นอ่อนมันค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
อุ้ยเก่งมากเลยไหนใครเคยกินต้นอ่อนทานตะวันบ้าง อุ้ยแล้วนักเรียนอยากรู้ไหมว่ามีวิธีการเพาะอย่างไรอยากรู้ไหมคะ
อยากรู้ค่ะ
โอ้ยอยากรู้ไหนใครอยากรู้ยกมือให้คุณครูชื่นใจหน่อย เก่งมากเดี๋ยวคุณครูจะพาไปศึกษานะคะขั้นตอนหรือประโยชน์ของต้นอ่อนทานตะวันกันนักเรียนอยากอยากรู้อยากศึกษาไหม อ่าเดี๋ยวคุณครูจะไปพาไปสืบค้นข้อมูลนะคะอ่าทุกคนพร้อมไหม อ่าเก่งมากเลยเดี๋ยวเราไปที่ห้องคอมกันนะคะ ขั้นตอนที่สองที่เราจะทำการศึกษาคือขั้นรวบรวมข้อมูลโดยคุณครูจะให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตนะคะทุกคนอยู่ที่หน้าจอคอมแล้วใช่ไหมคะอ่านักเรียนเข้าไปหาต้นอ่อนทานตะวัน สะอาดแล้ว เมล็ดทานตะวันของเราสะอาดแล้วขั้นตอนต่อไป เรานำไปแช่น้ำที่สะอาดทิ้งไว้สิบสองชั่วโมงอ่า อ่ามามาแช่น้ำไว้เลยลูกแช่น้ำที่สะอาดอ่าเทลงไปเลย อ่าเอาออกให้หมดนะลูก อ่า เก่งมาก อ่าแล้วทิ้งไว้สิบสองชั่วโมงนะคะได้ครบสิบสองชั่วโมงแล้วเราคอยมาทำกิจกรรมขั้นต่อไป เก่งมากเลยลูกอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะให้กลุ่มต่อไปนะคะกลุ่มต่อไปมาทำการทดลองเหมือนกลุ่มแรกเลย อ่ะ อ่านักเรียนนักเรียนคะก่อนอื่นนักเรียนสังเกตเมล็ดของเราก่อนว่าเราแช่ไปแล้วสิบสองชั่วโมงลักษณะของเมล็ดเป็นยังไงหยิบขึ้นมาดูซิมีอะไรโผล่ขึ้นมา อ่ามีสีขาวๆโผล่ขึ้นมาเขาเรียกว่าอะไรนักเรียน อ่าอันนี้คือรากนะคะมีรากโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะทีนี้เราก็จะทำการเอาเมล็ดใส่ตะกร้าอ่าเอาเมล็ดใส่ตะกร้า อ่าช่วยกันเอาเมล็ดใส่ตะกร้าส่งมาจากน้ำเอาช่วยกันลุกขึ้นช่วยกันทำเอาทำยังไง เทเลยลูกอ่าเทเลยเอาออกให้หมดจากตะกร้าเลยลูกอ่าเอาแล้วห่อยังไงทีนี้เอาห่อ ช้าๆลูกช้าๆช้าๆเอาห่อ อ่าอ่าห่อให้ดีๆห่อให้ดีๆอ่าแล้วทำการใส่ตะกร้าไว้บ่มไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมอ่าเดี๋ยวครบสองวันเราก็คอยมาดูแล้วก็ทำการเพาะต่อไปนะคะเก่งมากเดี๋ยวคุณครูจะเอาไปเก็บไว้ให้นะคะอันนี้อ่า อ่า สามชั้นนักเรียนทราบไหมว่าทำไมถึงเราต้อง ต้องเอาตะกร้ามาวางซ้อนกันครับ เออทำไมครับเพราะว่า เราจะให้เมล็ด มันงอกให้เสมอกัน นะคะเมล็ดที่มันงอกมันจะได้งอกขึ้นมาเสมอกันยาวเท่าๆกันเรามาทับไว้นะคะ เรามาทับไว้อย่างนี้แล้วมันจะงอกเสมอกัน แล้วเรานำไปวางทิ้งไว้ในที่มีแสงแดดแสงแดดรำไรไม่แสงแดดจ้า ประมาณสองวัน นะคะแล้วเราก็มาดูว่าเมล็ดของเราที่เราเพาะมีการเจริญเติบโตเป็นอย่างไร นะคะอ่า เรียนดูเปรียบเทียบกันระหว่างสอง สองตะกร้าที่เรานำมาอันนี้ตะกร้ารับแสงใช่ไหมลูกอันนี้ตะกร้าที่ไม่ได้รับแสงอันนี้สีจะเป็นสีอะไรลูกนี่ อ่าอันนี้สีจะเป็นไง สีเหลืองแล้วลักษณะต้นเป็นยังไงลองหยิบขึ้นมาดูสิลองหยิบขึ้นมาดูอ่ะ เอาลองหยิบขึ้นมาดูเอามีอะไรบ้างแล้วจะได้วาดรูปตามนะคะบันทึกผลอ่ะแล้วลองลองเอาไม้บรรทัดมาวัดด้วยยาวเท่าไหร่เอาไม้บรรทัดมาวัดนะคะวัดอ่าลองหาไม้บรรทัดมาวัดอ่ะดูซิส่วนประกอบของต้นพืชมีอะไรบ้าง อ่ามีอะไรอันนี้คืออะไรลูกนี่อันนี้เขาเรียกอะไรรากและมือส่วนที่คุณครูจับอยู่นี่คืออะไร ใช่ไหมคะอ่าทีนี้นักเรียนสังเกตทั้งสองต้นนะคะแล้วให้นักเรียนวาดภาพการเจริญเติบโตของต้นอ่อนทานตะวันทำได้ไหมลูก อ่าทำได้ทำให้สวยงามอ่ะเริ่มทำเลยค่ะ อ่าทำเลยนะคะ
ยาวเมล็ดยาวยาว
แล้วมีอะไรอีกลูก
มีรากขาว
อ่า แล้วก็
มีใบ
มีใบกี่ใบ
สอง
สีอะไรคะ
สีเขียว
อ่า มีใบสีเขียว อ่า
ไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที